เหมือนตอนเราเด็กๆที่เราทำอะไรได้ดีอย่างเงี้ยทุกคนก็จะชื่นชมใช่ไหมฮะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอะเริ่มตั้งใจวาดรูปขึ้นมาเรื่อยๆสวัสดี Vogue Thailand ค่ะ YOON-ปัณพัท เตชเมธากุลค่ะ เริ่มวาดรูปตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย ตอนนั้นประมาณ 3-4 ขวบ ที่บ้านทำเสื้อผ้าก็จะมีหลานของพี่ช่างเย็บชื่อพี่ใจ พี่ใจก็จะมีหน้าที่ติดกระดุมเสื้อเชิ้ตของที่บ้าน แต่ว่ามาถึงพี่ใจก็จะไม่ได้ติดกระดุมเลย ก็จะชอบวาดรูป ตอนนั้นก็เรียนวาดรูปกับพี่ใจ ก็จะเป็นวาดเป็นรูปบ้านที่ หลังคาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็มีภูเขา มีพระอาทิตย์เหมือนที่พวกเราทุกคนวาดตอนเด็กๆ ทุกวันก็จะมีเป้าหมายไว้ว่าโอเคจะวาดรูปเล็กๆหนึ่งรูป ถ้าเกิดตอนนี้ที่ทุกคนเห็นกันว่าวาดหนึ่งรูปก็คือที่เป็น alphabet ก็จะวาดทุกวันตอนเช้า คือทุกวันในการทำงานมันจะเหมือนเป็นแบบยูเป็นคนจัดตารางเวลาว่าจะทำอะไรบ้าง ตอนเช้าจะเริ่มวาดรูปเล็กก่อน แล้วพอตอนบ่ายๆก็จะเริ่มทำงาน ที่เป็นงานที่โอเค ร่วมงานกับแบรนด์หรือมีโปรเจกต์ต่างๆพอถึงช่วงบ่ายแก่ๆหน่อยบางทีก็จะไปทำงานศิลปะของตัวเอง ชิ้นใหญ่นิดนึงมันไม่สามารถเสร็จได้ภายในหนึ่งวัน งานศิลปะคือการที่ดึงตัวเองออกมาเต็มที่ใช้ความคิดใช้ทัศนคติของตัวเองสื่อออกมา เดี๋ยววันนี้ยุ่นจะมา look back กับ Vogue นะคะ อันนี้เป็นรูปของ ศิลานีกับโลมาค่ะ อันนี้เป็นงานตอนร่วมงานกับกุชชี่ตอนทำหนังสือนิทานที่เป็น Fairy Tale Book ให้เขา ก็จะเป็น เรื่องของปลาโลมาที่หลงรักเสือดำ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย ช่วยให้รูปปั้นเสือดำเนี่ยกลับมามีชีวิต เพื่อที่ตัวเองจะได้ครองรักกัน มันก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเป็นแบบสมมติว่าถ้าเกิดเรารักใครถ้าเรารักเพื่อนเราหรือเรารักคนในครอบครัวเราอย่างเงี้ย เราจะไม่ตั้งคำถามหรือเกิดข้อสงสัยในความรักของคนที่เรารัก อันนี้ของวิลล่าเดอะบัวทำเป็นวอลเปเปอร์ใหญ่เลย เป็นเรื่องของงานแต่งงาน มันจะมีกิมมิคเป็นรูปดอกกุหลาบอันเล็กๆอยู่ เพื่อที่จะบอกว่าถ้าเกิดคนที่มีความรักอะหนามเล็กๆอะเราก็จะไม่สนใจ ยังไงเรามีความรักเราก็มีความสุขอยู่ดีหนามเล็กๆของดอกกุหลาบก็ทำอะไรเราไม่ได้ อันนี้ก็จากตัว Fairy Tale กับ Gucci อันนี้ก็จะเป็นรูปช้างเราตั้งชื่อเอราวัณก็จะพูดเรื่องว่าโอเครูปร่างไม่ได้ส่งผลถึงการตามความฝันของตัวเอง คือตัวเอราวัณเนี่ยตัวใหญ่มาก แต่ว่า Wonder Factory ตัวเล็กกว่าเอราวัณเยอะ ก็คือเป็นสถานที่เล็ก คราวนี้พอเอราวัณอยากจะ craft jewelry ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตัวเองตัวใหญ่มาก สุดท้ายเอราวัณก็เลยใช้ตัวเองเนี่ยบังแดดบังฝน แล้วก็สร้างสายรุ้งเพื่อให้คนรู้ว่า Wonder Factory อยู่ตรงนี้ มันก็เลยเล่าเรื่องว่าความจริงทุกคนน่ะมีความพิเศษของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราทำแบบนี้ได้เราทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณค่าเราจะลดลง เราจะมีคุณค่าอย่างอื่นก็ได้ อันนี้ของจิมทอมสันค่ะรูปตั้งชื่อว่า Lion of January เป็นสิงโตของเดือนมกราคม อันนี้เป็นงานแรกเลยที่ได้ขึ้นไปทำงานอย่างอื่นบ้างนอกจากงานเสื้อผ้า เพราะสมัยก่อนเราก็จะทำลายผ้าสำหรับเสื้อผ้าอย่างเดียว แต่อันนี้ได้พิมพ์ลงบนผ้าลินินที่เอาไปทำเป็นวอลเปเปอร์ได้ เพราะฉะนั้นพวกเทคนิคหรืออะไรการทำเนี่ยก็เป็นการเรียนรู้ใหม่หมดเลย ก็เป็นสิ่งที่แบบคิดถึง อันนี้เป็นวอลเปเปอร์ของ Instagram ค่ะ ตอนนั้นสำนักงานเขาที่นิวยอร์กต้องการ backdrop ของศิลปินทั่วโลก เขาก็เลยติดต่อมาว่า ตอนนี้ที่ Instagram ต้องการ backdrop ไปไว้ที่ออฟฟิศก็จะเลือกศิลปินประมาณ 10 คน คราวนี้เราก็เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้ก็จะเป็น inspiration จาก Instagram ตอนนั้นตั้งชื่อว่า Stranger in My Garden ก็จะเป็นคนแปลกหน้าในสวนบ้านของเรา มันก็จะเหมือน Instagram ที่เราเนี่ยไปเป็นคนแปลกหน้าในสวนบ้านคนอื่นเหมือนกัน ถึงเป็นคนแปลกหน้าแล้วก็ไปเรียนรู้กันว่าเขาแบบทำอะไรบ้างสนใจอะไร ก็เลยเป็นรูปนกที่แบบ chit chat มีนกที่แบบตามหาความฝัน เพราะว่าบางคนก็ได้ตามความฝันจาก Instagram อันนี้ก็ เป็นอันที่ทำให้กับ Nike ค่ะ พอพูดถึง Nike เราคิดถึงแบบกรีกอะไรอย่างนี้เนาะกรีกโรมัน ก็เลยเอาความเป็นกรีกโรมันเข้ามาใช้กับงาน อันนี้ก็จะดูแปลกตานิดนึง เพราะความจริงส่วนมากยูไม่ได้ทำงานที่กราฟิกขนาดนี้ แต่ว่าด้วยพอเป็นแบรนด์ไนกี้อ่ะคือมันก็ยังเป็นเราอยู่ดี มันก็ยังมีdetail มีอะไร แต่ก็จะเพิ่มความแบบเป็น art direction ของแบรนด์นั้นนะเข้าไปนิดนึง เพื่อให้งานมันแบบเกิดรูปแบบที่แปลกใหม่ขึ้น อันนี้ก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่ชอบมากเหมือนกัน ไม่บ่อยครั้งที่ยูนจะระบายสีสีเดียวกับรูปทั้งรูป อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์แรก ๆ เลยที่ร่วมงานกับทางมูลนิธิรามาธิบดี ก็คือคำว่าให้ไม่สิ้นสุด อันนี้คิดถึงเรื่อง Happy Prince เจ้าชายแสนสุขที่มีรูปปั้นเจ้าชายที่มีทองอยู่บนตัว แล้วก็มีนกนางแอ่น ที่ไม่ยอมหนีหนาว แล้วก็คาบทองไปช่วยชาวบ้านจน ตัวเองเนี่ยก็ต้องเป็นแบบจากไปประมาณนั้น สมัยก่อนไม่ได้คิดว่าการทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่า เราไม่เคยมีประสบการณ์ร่วมกับโรงพยาบาลเลย แล้วเราเพิ่งรู้ว่าโรงพยาบาลจริง ๆ แล้วว่ามีคนที่ต้องเข้ารับบริการเยอะขนาดนี้ แล้วทุกคนได้รับความสะดวกสบายที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นพอได้ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลก็เลยคิดถึงเรื่อง Happy Prince ค่ะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวที่ต้องเข้าไปช่วย เราไม่ใช่นกนางแอ่นตัวเดียวที่ต้องบินเข้าไปช่วยไม่งั้นคนนั้นก็คงไม่ไหว เราทุกคนก็คือเป็นนกนางแอ่นตัวเล็กๆ หลาย ๆ ตัว ถ้าเกิดดูเข้าไปข้างในก็จะเห็นนกนางแอ่นจิ๋วหลาย ๆ ตัวซ่อนอยู่ โอเคค่ะ เรามาถึงรูปสุดท้ายกันแล้วนะคะ ชอบแล้วก็ภูมิใจมาก ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจาก Wonder Factory อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ Gucci DIY เราสามารถเลือก Initial Letter ของเราได้ของยูก็จะเป็น P กับ T ของยูนเนี่ยจะได้รับโจทย์เป็น sneaker ก็เป็นรองเท้า คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราเล่าเรื่อง Wonder Factory เนี่ยเทพีสิงโตเนี่ยจะลงมาเยี่ยมเพื่อนๆได้เฉพาะตอนพระจันทร์เต็มดวง พอเพื่อนๆคิดถึงเขาว่าจะทำยังไง ก็เลยคิดว่าเป็นเพื่อนๆสองคนก็คือผึ้งชื่อกุสุมานยา แล้วก็ตัวผีเสื้อชื่อบุปผาเนี่ยเสกรองเท้าให้เป็นจรวด เพราะตอนนั้นคอลเลกชันของกุชชี่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอลตันจอห์นแล้วก็เป็นเพลง Rocket Man ก็เลยเอาตัวจรวดเนี่ยมาใช้ งานนี้ที่ภูมิใจก็คือหนึ่งก็คือได้ลงในตัว IG ของกุชชี่อยู่แล้วก็เป็นแคมเปญหลัก คราวนี้ต่อมาก็ได้รับเลือกให้ไปอยู่บน Gucci Art Wall ที่โซโหนิวยอร์ก คือเอาจริงงานทุกงานของยูนมันก็เป็นเหมือนมันเป็นเหมือนไดอารี่ของยูนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ละงานก็จะใส่เรื่องราวที่ยูนรู้สึกในช่วงนั้น ที่ยูนคิดในช่วงนั้น หรือบางอย่างที่ยูนสนใจมากๆในช่วงนั้น มันก็จะมีแอบซ่อนลงไป งานของยูนบางทีต้องดูนานๆ ถึงจะเป็นแบบ get ข้อความหรืออะไรบางอย่างที่อยู่ข้างใน ตอนนี้ก็มีทำงานของตัวเองด้วยที่เป็นงานศิลปะ แล้วก็มีทำ collaboration กับแบรนด์ต่างๆ ก็เดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะมีหลาย ๆ แบรนด์ค่อยๆ ทยอยออกมา ให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เดือนกันยายนนี้ก็ฝากผลงานของยูนใน Vogue ด้วยค่ะ ในธีมของ Hope